เนาะเพราะว่าผู้หญิงเราบางทีพอเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันจะดูแบบ มันแต่งหน้าบ่อยๆหรือทำงานบ่อยๆมันโทรมใช่ไหมมันก็จะดูแบบร่างกายอ่อนล้าใช้ใช้ร่างกายสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแก่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ที่ถามมา นี่เป็นเคล็ดลับแอปเบลนะคะเป็นผงแอปค่ะ <laughs> พี่ออฟฟี่เรียกผงแอปเพราะอะไรรู้ไหม เนี่ยเอาไว้ชงกินนะก็คือมันจะเป็นรกปลา มันมีสารสกัดแบบเอ่ออันนี้เขาเรียกว่า icute salmon Placenta นะคะก็คือมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของพวกแบบช่วยให้เราเด็กขึ้นให้เด็กเด้งดึงจากข้างใน เพราะว่ามันมีพวกแบบสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอน แบบ
ลง
ประมาณแบบว่าไข่ปลานี่ก็คือเขาเรียกว่ารกอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ เหมือนเกิดใหม่ไหมมันในความรู้สึกพี่ออฟฟี่คือ อะไรอะรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่าเป็นสารที่ตั้งต้นอะที่ทำให้แบบเกิดใหม่ผิวเด็กเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราโทรมอย่างเงี้ยเรากินอันนี้ไปอะจริงๆนะมันมันรู้สึกแบบเพราะว่าปกติเอาพี่โอเคพี่ออฟฟี่เนี่ยกินกินคอลลาเจนกินอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มความเด็กเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้เพราะตอนนี้ เด็กเกิดใหม่เยอะนะคะดิฉันก็ดิฉันก็ไม่ได้แก่มากแต่ก็แต่ก็ต้องต้องทำตัวแอปเบลนะคะเป็นผงแอปของดิฉันนะคะรกปลาค่ะราคาก็ไม่ไม่แพงนะแต่ว่าพี่ออฟฟี่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่ชอบของฟรีมากนะคะก็ขอบคุณนะคะนี่คือรกปลานะคะ ลองกินดูแล้วสักประมาณสิบวันได้ละก็รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆค่ะเริ่มจากใต้ตา หลายอย่างนะคะเราก็ แล้วก็ที่สำคัญค่ะปากด้วยค่ะขอบคุณสยามเลเซอร์นะคะหลายๆอย่างค่ะทำให้รวมอยู่ในตัวดิฉันนะคะทำให้ดิฉันชีวิตดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราเด็กขึ้นเนี่ยผู้ชายก็จะซาบซ่าค่ะเพราะแบบ เฮ้ยเด็กอ่ะโอ้โอ้มันดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออเหมือนเหมือนที่หลายๆคนบอกนะคะว่า เดี๋ยวนี้แอปแบลเนี่ยไปโลดมันผ่านนะแอปแบลว่าต้องต้องแบบต้องแอปเด็กนิดนึงอะไรอย่างงี้ถามว่าอย่างนี้อย่างนี้มีกี่ซอง มีกี่ซองนะวันนั้นอะนับอยู่
สิบห้า
มีทั้งหมดสิบห้าซอง ซองมันจะเป็นนี้ มันก็ซองธรรมดาจ้ะแต่ข้างในมันเลิศเวอร์รู้เปล่าข้างในมันเป็นผงแอปถ้าเกิดเรานะถ้าเกิดแบบสมมติผู้ชายมาห้องอย่างนี้ไม่ต้องเอาให้เห็นก็ได้เพราะว่า เราเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายจะรู้เพราะว่าทำไมเราเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้หรือไม่ถ้ารักกันจริงก็ต้องบอกนะจ๊ะอย่างพี่ Aoffy รัก เอฟ ซี นะคะก็ต้องบอกว่าอะไรดีไม่ดีรู้ไหมว่าตัวนี้มันก็ดีดีมากๆแต่เด็กๆที่เด็กอยู่แล้วนะคะก็จะเอาไป เหมือนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายที่แบบว่ามันนอนน้อยอ่อนเพลียหรือว่าใต้ตาหมองคล้ำหรือพวกอะไรที่แบบ มันทำให้ร่างกายมันเด้งอ่ะ เออเออเออแต่ว่านมไม่เด้งนะลูก ไม่เกี่ยวนะคะ มันจะสังเกตได้จากผิวพรรณของเราเอง ก็ อะไรที่มันบำรุงก็ต้องดูให้ดีๆ ถึงความปลอดภัยแล้วก็ทุกๆอย่าง ดูอ่านฉลากแล้วก็อ่านความเหมาะสมในการกินด้วยนะจ๊ะ